ก็สรุปหลังเกมครับเป็นทางฝั่งของ Pink Spider ครับเอาชนะ Red Spark ไปได้สามต่อสองเซตนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ สิบห้าต่อสิบสอง ครับแหมต้องบอกว่าวันนี้นะครับ Red Spark เนี่ยออกตัวได้ดีนะครับออกตัวได้ดีเลยนะครับกับการชนะไปในสองเซตแรกนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะคือเลสชนะก่อนนะครับตัวเลขยี่สิบห้าเนี่ยเป็นของเลสนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า พิงค์ครับกลับมาเอาคืนได้นะครับในสามเซตหลังนะครับเพื่อนๆนั่นคือยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสองเซตที่เลสทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในสองเซตแรกเซตที่สามเนี่ยมันก้อมแก้มก้อมแก้มกันนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพิงค์เนี่ย ชนะได้นะครับแล้วเซตที่สี่เนี่ยขาดเลยนะครับพิงค์ชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบสองแล้วเซตที่ห้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความเฉียบคมของพิงค์เนี่ย ดูดีกว่าทางของเลสพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าความผิดพลาดของเลสมีให้เห็นเยอะมากๆครับโดยเฉพาะในเซตท้ายๆ ความผิดพลาดของเลสเนี่ย ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดแล้วก็ทำให้ลำบากพอสมควรนะครับในการที่จะเอากลับมาชนะ พิงได้จริงๆเกมวันนี้ถามว่าถ้าเลสชนะพิงได้จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแชมป์ก็สูงนะครับเพราะว่าอีกสองเกมถัดไปเนี่ยก็จะไปเล่นที่บ้านเลสนะครับอาจจะปลุกพลังขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับแต่พอมาตอนนี้ มันกลายเป็นว่าพิงค์เนี่ยชนะไปสองต่อศูนย์เกมและเกมหน้าไปเล่นบ้านเลสก็จริงครับแต่ถ้าเกิดแพ้พิงค์ก็จบเลยนะเพื่อนๆนะคือเขาแข่งกันสามในห้าเนี่ยไม่ได้ไปต่อในเกมที่สี่เลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายครับคือถ้าเลสปาร์คชนะได้จริงๆเนี่ยโอกาสจะเป็นแชมป์ก็อย่างที่บอกไปว่าก็มีโอกาสสูงเหมือนกันเพียงแต่ว่า ด้วยการที่พอเข้าสู่เซตที่สามเนี่ยโอ๊กว่าจะมองว่าพิงค์เฉียบคมมองได้ประมาณหนึ่งจะมองว่าเลสอาจจะแผ่วลงไปโอ๊กว่าอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าในเรื่องของการล้าของผู้เล่นเนี่ย มันทำให้เลสดูแผ่วไปจริงๆ ดูผ่อนไปจริงๆนะครับแล้วก็มันประจวบเหมาะกับทางพิงค์เนี่ยครับโอ้โหแกไปปลุกใจฮึกเหิมแบบไหนมาไม่รู้นะสองเซตแรกเนี่ยเหมือนจะเล่นกันเครียดๆเก่งๆนะครับแต่พอมาเซตที่สามเซตที่สี่เนี่ยดูจากภาษากายของนักกีฬาดูกับอากับกิริยาของนักกีฬาเนี่ยดูผ่อนคลายมากขึ้นดูสนุกไปกับเกมมากขึ้นครับมันเลยกลับกลายเป็นทางฝั่งของเลสเนี่ย ดูตึงๆไปเองนะครับสุดท้ายก็โดนปาดสามเซตรวดในในในช่วงท้ายเลยนะจากที่นำอยู่สองเซตก็เป็น สองต่อสามก็เลสก็พ่ายแพ้ไปครับส่วนในเรื่องของสถิติรายบุคคล นะครับก็เป็นทางฝั่งทุสคู่ครับวันนี้ผลงานดีจัดๆเลยครับเพื่อนๆยี่สิบสี่แต้มนะครับเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ สี่สิ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคิมมาครับยี่สิบสองแต้มครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จยังสูงเหมือนเดิมครับ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นฟิซซี่เก้าแต้มนะก็ยุนจูแปดแต้มก็ถือว่าทำผลงานกันได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับแต่หลักๆวันนี้คงเป็นทุสคู่กับทางฝั่งของคิมที่ผลงานดีมากๆเลยนะครับส่วนทางด้านของเลสปาร์ครับวันนี้เมกาวาตีจริงๆฟอร์ม peak นะครับยี่สิบห้าแต้มเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ใช้ได้มากๆเลยนะครับแล้วก็บูกิลิสครับยี่สิบสองแต้มนะครับเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับปู่ก็ถือว่าจริงๆบูกิลิสไม่แย่นะครับบูกิลิสไม่แย่นะในเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีช่วงที่ตีออกไปเขาเรียกตีตีเสียสักประมาณหนึ่งอะไรแบบนี้เลยทำให้ความกดดันมันโยนมาที่บูกิลิสนะครับในเกมถัดไปครับแข่งขันกันวันศุกร์นะครับเพื่อนๆก็จะไปแข่งบ้านเลสปาร์คแล้วนะครับเลสปาร์คไม่มีทางเลือกครับต้องชนะอย่างเดียวแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาก็เรียบร้อยครับพิงจะได้แชมป์ไปในทันทีนะครับเพื่อนๆเอ้าประมาณนี้แล้วกันกับการสรุปหลังเกมนะครับแล้วเดี๋ยว Oaker ก็เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้นะครับในเรื่องของเกมการแข่งขันอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับในลีกอื่นๆนะเชียร์น้องบีมเชียร์กับตันผู้อะไรเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆอินโดนีเซียสักนิดนึงครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับเขาบอกว่าเสียดายเนี่ยคิดว่าจะชนะ สามศูนย์ อยู่แล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็พ่ายแพ้แต่เราก็ลุยกันต่อไปมันเป็นเกมที่ดีแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าฉันเสียใจมากๆเลยนะฉันภูมิใจในตัวพวกเธอแต่ว่าฉันคิดว่าเราจะมีโอกาสชนะ สามศูนย์ แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ชนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลุยให้เต็มที่โดยไม่เสียใจเลยพวกเราทำเต็มที่แล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเสียดายจริงๆเกมวันนี้เรามีโอกาสจะชนะ สามศูนย์ แล้วแต่เราก็ไม่สามารถทำได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเกมเกมนี้เราควรจะทำได้ดีกว่านี้นะการชนะ สามศูนย์ เนี่ยเรามีโอกาสแต่เราทำไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรไปลุยกันต่อในเกมต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเสียดายมากๆเลยเกมเกมนี้เนี่ยเราควรจะชนะ สามศูนย์ แต่ก็ลุยกันต่อในเกมหน้าฉันคิดว่าเราจะสามารถกลับมาชนะได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามองไปในเกมต่อๆไปเนี่ยเราจะต้องเจอเกมที่มันยากเกมที่มันเหนื่อยมากๆแน่ๆแต่เราก็จะทำให้เต็มที่ฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะกลับมาได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าต้องไปลดความผิดพลาดให้มีน้อยลงเราจะสามารถกลับมาได้ในเกมถัดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะฉันคิดว่าเราจะต้องทำให้เต็มที่เกมต่อๆไปเนี่ยสนุกแน่ๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเลสเนี่ยฉันคิดว่าพวกเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกือบจะชนะ สามศูนย์ แล้วแต่เราก็ไม่สามารถเอาชนะได้มันเป็นเกมที่ยากลำบากมากๆจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมกาวาตีลุยต่อไปนะเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมกาวาตีเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเราเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมเกมหน้าฉันเชื่อว่าจะกลับมาเอาชนะได้และเกมต่อไปพวกเราเนี่ยจะชัยชนะได้ชัยชนะประมาณนี้นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากลับมาทบทวนแล้วก็กลับไปสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นในเกมถัดไปและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆอินโดนีเซียที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็มองว่าเกมเกมนี้พวกเขาเสียดายนะที่มีโอกาสที่จะชนะสามต่อศูนย์เซตแล้วนะครับแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับพวกเขามองว่ามันเป็นเกมที่ยากลำบากนะครับแต่ว่ามันมาถึงจุดที่เขานำสองต่อศูนย์เซตแล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเสียดายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็ลุ้นครับในเกมนัดถัดไปที่เล่นในบ้านของพวกเขานะครับในบ้านของเลสนะนะครับจะสามารถเอาชนะทางฝั่งของพิงค์ให้ได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำคัญนะครับเกมนัดถัดไปเนี่ยคือถ้าชนะได้ก็ สองหนึ่ง ก็ก็เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับว่ากันไปแต่ถ้าแพ้เนี่ยจบเลยครับพิงค์ได้แชมป์ไปเลยก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่อกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้ามันคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ